ยเบิ่ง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 
เดี๋ยวด้วยหรือเปล่า สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุคนครับ มื้อนี้มาพ้อกับผมเนาะพี่ไก่ครับผมช่องอีสานทุ่งกุลาครับ มื้อนี้ครับสิพาพี่น้องครับ มาเบิ่ง แพะครับผมที่ผมเลี้ยงไว้นะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งเลยครับผม ให้หัวอาหารมันครับพี่น้อง
อย่าเฮ็ดน้อง เร็วๆเร็วๆหิวแล้ว เลี้ยงได้จักเดือนแล้ว
ใช่
แพะเฮา
7 เดือน
7 เดือน
7-8 เดือน
อันนี้จะเป็นให้อาหารเสริมนะคะเป็นหัวอาหารเวทาโกของงัวนมเบอร์004นะคะ เลี้ยงก็ประมาณ7 เดือนกว่า8 เดือนเนาะค่ะตอนนี้ก็มีทั้งหมด10 ตัวรวมทั้ง ตัวน้อยๆออกใหม่เนาะค่ะประมาณ10 กว่ามื้อ
เฮ้ยซอก กินถึงมายังเบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละ สีน้ำตาลนี่ก็จะเป็นพ่อพันธุ์เนาะค่ะ
เฮ้ย
เอ้ยออกมาเบิดเลย
ออกไปซื้อว่าได้กินเด้อ
มามามา มามาเร็วๆ คอกข้างบนก็จะเป็นแม่พันธุ์เนาะค่ะที่เพิ่งออกลูกได้ประมาณ10 กว่ามื้อค่ะ อันนี้ก็จะมีชื่อทุกตัวเนาะค่ะ หัวดำก็สิหัวดำนี่ชื่อกุลา อันตัวกลางๆนี่ชื่อน้ำตาลเนาะค่ะ แล้วก็ตัวขอบสุดชื่อสีนวลนะคะ โกโก้โคล่า อันจะเป็นเด็กน้อย 2 เดือนเนาะค่ะ
โกโคละ หิวนม
อยากกินนม โกโก้โกโก้ อันนี้จะเป็นโกโก้นะคะอันนี้จะเป็นโคลานะคะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเทิงคอกกันนะคะ นี่จะเป็นแม่พันธุ์นะคะนี่จะซื้อด้วย
รวยอ่ะ รวยรวย
ชบา อันนี้จะเป็นลูกสาวเนาะค่ะ ได้ตัวเมีย
น้อยน้อยเดี๋ยวลบกัน
อีกคอกเนาะค่ะ
มันหยามกินบ่เบิด
ใบตอง
กินดีดี ไปตอนไหน โอ้โอ้โอ้
นี่ซื้อหน่อยเนาะค่ะ ต้องใบตอง อาจจะออกห่างกันประมาณ3 มื้อนะคะ ในลูกของรวยก็จะออกก่อน ซื้อชบาเนาะค่ะ ไปป้อนนมเด็กแม่เด็กหิวนมอยู่
นมเฉย
ปุ่นเอิ่นอยู่ปุ่น นมอยู่รถ <laughs> 2 เดือนน้องพันเซานมนะคะก็จะเป็น
เอาเอา
กินนมกล่องนมขวดค่ะบ่มีแม่ ซื้อมาเนาะค่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน
เป็นตัวผู้
เพื่อเหยียบกัน
โชค เฮ้ยนั่นนมน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โกโก้ไปกินมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหามึงเอ้ย โอ้ยเจ็บมึงเกียงเลยบัดนี้
เดือนมดีดี ซื้อมาเนาะค่ะแม่ว่ามีน้ำนมซื้อมาตั้งแต่ออกได้ประมาณ2 อาทิตย์ เอามาขุนนมเอาค่ะให้กินนมงัวแดง ว่าหันเป็นพยาธิวันนี้เศร้าแล้ว ตาใสแล้ว หอนขี้ตาโอกโลกอยู่ เจ้าขี้ตาแห้งเคิบ แหะพี่เลี้ยงเด็กมาแล้ว <laughs> มันบ่มีหยังกินเขากินเบิดแล้ว
เวลา ไอ้กินดีๆว่ากินได้อีนี่ แน่
ผูกงมหัวมัน มื้อนี้ผู้ใดชิงแชมป์
โคราชคือเขา
<laughs>
แน่แน่แน่อย่าไปงานเขา เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วไปที่นี่ ไป
อิ่มบ่อิ่มก็ต้องให้กินเป็นเวลาเนาะค่ะเขาว่าหัดให้กินหญ้านี่ก็เริ่มกินหญ้าเป็นแล้วค่ะ นี่ก็เริ่มกินหัวอาหาร โอ้ยมันเบิดแล้วไปกินข้างในพุ่นเร็วๆ หญ้าเรามีส่ำนี้ติ หญ้าสับเบิดไปคัน
หาสามเหลือหลายอยู่ในถุงปุ๋ย จะให้มันต้น
ก็สำหรับแพะ10ตัวเนาะค่ะ คอกก็ถือว่ากว้างอยู่ค่ะ มีพื้นที่ แล่นเล่นย่างเล่น เอ้าเหยียบกัน ไปไปไปกินในคอกเร็ว มามา นี่น้ำตาลเนาะค่ะ เขาชื่อว่าน้ำตาลก็อีกประมาณอาทิตย์กว่าถึง2อาทิตย์ ก็จะเบิ่งเต้านมนะคะ ผสมพันธุ์ไปแล้ว ว่าจะติดบ่ติดค่ะ
ตลาดงากล้วยไม่ยังวะ
เอ้า เอ้า <laughs> ตาปม อุ้ย หยำอีหยังยั่วยั่ว เขาก็เริ่มหัดกินหญ้าแล้วเนาะค่ะ2เดือน
เบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ
มีการถ่ายพยาธิ
ถอยถอยถอย
ไปสองเทื่อมาถ่ายพยาธิไป2เทื่อแล้วเนาะของเด็กน้อย
เนี่ยอย่าดึงอย่าดึง อยากมัดไว้นี่ก็แก้วเวิด
ขี่เล่นนี่พี่น้อง โอ้ยเบิ่ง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  เออ โอ้ยเดี๋ยวสิมาขืนมาหอมอิหยังเนาะ ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อเดี๋ยวเปล่า
ขึ้นมาทำความสะอาดคอกเนาะค่ะ จะกวาดทุกมื้อเนาะค่ะช่วงเช้ามื้อละเที่ยเนาะค่ะ ขี้ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ คันเขาบ่เป็นพยาธิเขาสุขภาพดี เขาก็สิถ่าย เป็นก้อนแบบนี้เนาะค่ะ ใบตอง เป็นขี้น้อยเขารอแค่แหละ น้อยๆนี่แหม น้อยๆนี่แหมน้อยๆนี่แหม พู้นน่ะ เดี๋ยวขี้ทางล่างก็สิ ไปกวาดใส่กระสอบไว้เนาะค่ะ เอาไว้ท่า ไปใส่เป็นปุ๋ยเป็นนี่ใส่ผักเนาะค่ะ โอ้ย จะว่าเฮ็ดอิหยังดอกเด้อค่ะ เจ็บใบตองเลย
ปีนขาคนดีดี
<laughs> ชบา ชบาเอ้ย โอ้ย <laughs> อยากโดดขึ้นเนาะค่ะ น้อย เออ บ่มีนมให้กินนี่ยะเด้อ น้อยนี่อยู่ประมาณ 11 เดือนบ่อ้วน
แม่น
พอปีไป ตอนทั้งตอนเอามาทั้งรวมท้อง ท้อง 5 เดือนเนาะค่ะ ใบตองอย่าแหนลูก ลงเลย เฮ้ย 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 หมุน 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 <laughs> อาวานอันนี้ แม่รวยนี่เขาจะได้ปีกว่าแล้วเนาะค่ะ ได้ประมาณปีครึ่งบ่
ประมาณปี 4 เดือน
ประมาณปี 4 เดือน ปีกว่าๆ เรียนเล่นดีเนาะ ใบตอง ชบาเอ้ย ชบา เอา เด้อ หญ้าขึ้นมาเหี่ยวออกเบิดแล้ว ไปเร็วใบตองเร็ว นั่นมักนอน เอาเฟืองใส่ใหม่ๆนุ่มๆมันมักแท้ๆเด้นั่น
เอา มึงได้กินบ่มึงคือเดือออกหมด
มันเดือออก
อีหน่อยคือว่าเดือ
หน่อยมันกินแยบๆแยบๆนั่นน่ะ
เดี๋ยวหยาแล้วไปโชว์ว่าไงกินบ่เบิดดอก
ชะบ้าเห็นขุแล้วเห็นขุน้ำแล้ว
โอ้โหขอหยาไม่ได้โชว์
ด้วย
โอ้ขอหยาไม่ได้โชว์ขอหยาไม่ได้โชว์หน่อยไม่โชว์
หาวจ้ะยามมื้อเช้ายามมื้อแลง เอามาหลายแท้ กุล่าเข้ามาแม่กุล่า เดินดึงมาทางนี้มา
ยังไปกินดีเลยล่ะ
โอ้ยถมหัวใบตอง ขึ้นเล่นดีด้วย
มันคือออกได้วะ
อันนั้นเป็นปอง
มันจะว่าสูงกว่าบักหลายตัวนี้
มันเป็นหางยาวกว่าเพราะว่า อีรวยมันหางยาวกว่าอีน้อย
พ่อปล่อยไปว่ะ
เอา
สองอาทิตย์เอามาลง2 อาทิตย์กว่า
จักเดือนกว่านี้มันนี่ ท่านแข็งห้ามือหมวดนั้นไหลส้น นี่หูติด ออกกลางคืนบ่ได้นี่เด้อค่ะ บ่ได้เบิ่ง
ตื่น ตื่นเช้าก็มาเรียนแบบๆอยู่
หูจะเป็นติดๆหูจะบ่เป็นตรงๆนะคะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ เขาสุขภาพแข็งแรงคือเก่า เอ้าไปตอง กินหญ้าแล้ว ไปเอ้ย ตอง นี่หมาบอกคือขั้นเงียบๆแงบๆ นี่หมาติลูก ใจใจ มันมีนมให้กินเด้ออย่ามาหมุน เงียนดาก
เห็นผาดีดีเอา
ทบา ทบาบ่สนใจเลย เออ ไปตองมันสิตกอุ๊ย อุ๊ย <laughs> มาขึ้น
เอาตีลังกาเหรอ เอา
เอ้า
โอ้หาวคัก
ด้วยกินมันแน่ จะเอ่ย อ่า จ้าจ้า จ้าจ้า เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
เอานี่ สองตัวนี่มาแล้วครับพี่น้องโกโก้โคลาครับผมฝาแฝดกันได้เลยครับพี่น้อง
ก็ ละ
กินหญ้า
น้ำวะ
กินหญ้าแล้วเขาในถุงแล้ว
ใบตองเอ้ยมันจะตกดิลูก
ไม่ได้เอาหญ้าใส่กะละมังหน่อยให้
เดี๋ยวลงไปยังมาใส่ไว้
ไป
น้องๆไปเอาอย่างไรไอ้ เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย เอาเว้ย เปิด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 
สองตัวนะพากันคุ้มกินหญ้าในถุงครับพี่น้อง
ไม่เห็นเสือกินไม่ได้ได้เนี่ยไม่เห็นเสือกินไม่ได้ด้วยลูก ถือถุงลงไปใส่ให้เลย ถุงลงไปใส่ให้เลยจ้า น้องข้างหลังครับ โกโก้โคลานะคะ
เอาละครับผมพี่น้องคลิปนี้นะครับผมขอฝากพี่ฝากน้องเนาะ กด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผมเพราะเป็นกำลังแรงใจนะครับผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับมื้อนี้ครับผม ผมติดไก่ครับผม อีสานทุ่งกุลาครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ